สวัสดีค่ะ และในวันนี้พวกเราอยู่กันในรายการ คนละคำคนละความ และคำที่พวกเราจะนำมาเสนอวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า
คบ
ครบ
ไปชมกันเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ เรากำลังเขียนนี่ให้แฟนน่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของเรากับแฟนที่คบกันมาครบสองวันกับอีกสิบหกชั่วโมงแล้วอะ
แต่เหมือนคำว่าคบกับครบเธอจะใช้ไม่ถูกเลยนะ
ฮะ เราใช้คำว่าคบกับครบไม่ถูกหรอ แล้วมันต้องใช้แบบไหนหรอ
งั้นเราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพันธ์ พูลเกษมนะคะ วันนี้จะมาอธิบายคำว่า ครบ และคำว่าคบค่ะ คำว่าคบที่ไม่มีรอเรือใช้สำหรับความสัมพันธ์ เช่น คบเพื่อน คบแฟน ส่วนคำว่าครบที่มีรอเรือใช้สำหรับจำนวนเต็ม เช่น ครบรอบค่ะ
ค่ะพี่ชื่อนางสาวพัชราภาแสงเทพนะคะ วันนี้พี่จะมีทริคง่ายๆมาให้จำเลยนะคะ ก็คือคบคือความสัมพันธ์ส่วนครบคือจำนวนเต็มนะคะ
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม
ใช่เราเข้าใจแล้ว งั้นเราเขียนใหม่แป๊บนึงนะ และนี่ก็คือคำที่ถูกต้องนะคะ
อ้างอิงโดยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน คบ เข้าเป็นพวกกัน ครบ ครบถ้วน ถ้วน จำนวนเต็มที่กำหนดไว้
ดิฉันนางสาวพัชรพันธ์ พูลเกษม รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวสนิตาจำปี รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวจันทร์ดาพร เสนิราช รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสาม ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภาแสงเทพ รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ
และวันนี้พวกเราขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ